ความรักเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ก็เพราะว่าถ้ารักมัน error นะก็ต้องไปเติม Robux เอานี่ไปราวาบัคที่รักนั้นไม่ error อย่างแน่นอน มีบริการกด game pass กด gift map ต่างๆ อีกมากมาย ราคาที่ถูกสุดโหดจนรถต้องกระโดดลงน้ำ <laughs> ที่ให้มาถึง rate สิบถ้าจะขนาดนี้แล้วแล้วก็ต้องรีบไปตำกันเยอะๆแล้วฮะมุง ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย สิ้นสุดการรอคอยครับ เอาเลยครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักชิคกโดทุกคนเลย อยู่กับผมเองครับไมกี้แหมอัดคลิปนี้ไปผมก็น้ำตาจะไหลไปเลยก็ว่าได้นะครับผม หลังจากที่ผมรอครับในส่วนของเรนโงคุเข้าตู้มาเนี่ยแบบสามวันสามคืนนะครับผมอันนั้นก็เวอร์ไปเนอะตอนนี้ครับเรนโงคุของเราเนี่ยก็เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมต้องเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมพร้อมมากเลยที่จะทำเรนโงคุร่าง อีโวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโดนัทนะครับผมอ่าอันนี้มันอ่านว่าอะไรนะ Blazing Cream Donut นะครับผมหรือแม้แต่ตัวละครครับสำคัญวัตถุดิบอย่างอากาศะเนี่ยผมก็เรียกได้ว่ามีครบแล้วนะครับผมพร้อมที่จะทำในส่วนของเรนโงคุนั่นเองแต่สิ่งที่ยังไม่มีตอนนี้ครับนั่นก็คือเรนโงคุนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมแต่เนื่องจากผมนั้นเป็นคนดวงไม่ดีเอ่อขออนุญาตใช้ lucky แล้วกันนะครับอืม อันในส่วนของตรงนี้ครับผมจะใช้ lucky อ่า boost นะครับผมอ่า lucky potion นะครับหนึ่งอันนะแล้วก็ในส่วนของซูเปอร์นะครับผมเออผมจะใช้หมดทุกอย่างเลยอันนี้เป็น super lucky นะครับผม super lucky ไม่พอต้อง ultra lucky อีกนะครับจัดไป <laughs> ประเด็นคือ Robux เหลือน้อยมากนะครับผมเออก่อนเล่นเกมนี้มี Robux เป็นหมื่นตอนนี้เหลือขนาดนี้นะอ่ะเราเริ่มสุ่มครับตอนนี้นะผมมีเพชรนะครับผมเดี๋ยวต้องออกมาใกล้ๆดิอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สามพัน ดูว่าเราจะหมดไปเยอะแค่ไหนเล่นโงคุครับ แหมอันนี้คือสุดยอด lucky เลยนะครับคูณสามอย่างเข้าไปครับอือหือเป็นไงครับตาเหี่ยวมาแต่ไกล เรนโงคุอยู่ไหนก่อนฮัลโหล เรนโงคุต้องมาแล้วครับมุงมาเลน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  ทำเป็นเล่นไป สำหรับการที่เราใช้ lucky คูณสามนะครับเรนโงคุเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่ะจัดไปต่อครับ จะออกแบบ สองสาม แพ็คมันก็ง่ายเกินไปนะเพื่อนๆก็ต้องให้เวลาซะหน่อยนะครับ อันนี้แพ็คที่สามแล้วใช่ปะอันนี้เอ่อโดยรวมผมสุ่มไปสามสิบทีแล้วนะครับผมจัดไปครับ เรื่อยๆมันจะมันคงไม่เกินหมื่นหรอกผมคิดไว้อะนะนะครับ เล่นโงคุตัวเดียวเกินหมื่นก็ใช่เรื่องหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหเกลือครับเกลือล้วนๆไม่มีผงชูรสผสม มันต้องออกแล้วแหละอืมรอมานานนะครับเท่าไหร่ผมก็ยอมเสียนะ จะเสียสามหมื่นผมก็ไม่หวั่นนะครับ <laughs> เวอร์ไปอุ้ยเหลือเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าตอนนี้เราเสียไปประมาณ สองพัน เพชรแล้วนะครับ แต่เรนโงคุยังไม่มีวี่แววออกครับ เอ้ย เมื่อกี้อะไรอะคาคาชิเหรอ แป๊บนึงนะ เอ็มล่าเมื่อกี้คาคาชิเหรอ คาคาชิ shiny เหรอ อ้าวเดี๋ยวนะเออคาคาชิ shiny นะผมแต่ก็ยังไม่ใช่เออเรนโงคุที่เราต้องการ ยังไม่มีเลย <laughs> จัดปุยต่อครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะสั้นกว่าที่คิดนะเนี่ยกะแบบว่ามาเปิด lucky โชว์แล้วก็แบบได้เลยเรนโงคุแบบทีเดียวอย่างนี้เอาไม่ใช่นะครับ เอา baby <laughs> โอ้ baby ผมว่าผมเริ่มได้กลิ่นเกลือๆมาแต่ไกลแล้วครับ อย่าบอกนะว่า สามหมื่น ผมจะแตกแตกไป สองหมื่น เอ้ย หรือจะเชื่อเสียไป สามพัน เพชรไม่ออก นี่ lucky คูณสามนะ <laughs> lucky สามเท่าเลยนะเว้ย มันต้องดีดิวะ เปิดครับเปิดรัวๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววจะออก คลิปนี้ลงทุนจัดเพื่อนๆเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อไอ้มันได้อย่างนี้ดูสิครับมาเป็นคอมอุ้ยเล่นมาแล้วโอ้โหเสียไปเท่าไหร่วะ เสียไปประมาณอยู่ที่ สามพัน ได้นะครับ สามพัน สี่พัน อ่ะโดยประมาณนะผมเออผมไม่แน่ใจเรื่องจำนวนเพชรที่เสียไปนะผมจำได้ว่าสุ่ม สามพันสามร้อย นะครับหน่อยๆนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เหลือ สองพันเก้าร้อย ด้วยกันก็ออกแล้วสำหรับเรนโงคุไม่ใช่ร่าง shiny แต่อย่างใดนะผมเป็นเรนโงคุธรรมดาธรรมดาเลยครับค่า stat เริ่มต้นไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ damage เท่านี้ speed เท่านี้ระยะเท่านี้นะผมใครที่ได้ stack เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ขิงผมได้นะผมว่า stack ดีกว่าผมหรือเปล่าหรือแย่กว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมอ่ะไม่เสียเวลาเพื่อนๆเราไปอีโวนะครับเออเรนโงคุกันเลยนะครับ นะครับโดยที่เราจะไปรีวิวแบบเอ่อ basic เลยนะครับอืมมาถอดช่องออกก่อน มาครับ มาแล้วตื่นเต้นรอมาตั้งนานจริงๆเพื่อนผมรอตั้งแต่เกมอัปเดตนะครับเรนโงคุไม่มา มาครับเรนโงคุอยู่ไหนฮัลโหลมาครับ อีโวตึงๆครับโดนัทสามนะครับเอ้ยเอ้าเอ่อ อาริมะเรามีเกินมาตัวหนึ่งอ่ะอ๋อเดี๋ยวเอาไปทำอาริมะอีโวกันนี่ครับเรนโงคุเปลวไฟโชติช่วงชัชวานนะครับเป็นยังไงครับแต่ดูเหมือนว่าตอน อีโวเนี่ยมันไม่ได้เขียนบอกว่า damage เพิ่มเท่าไหร่นะครับผมอืม ไม่มีเหมือนอาคาสะนะอ่ะอย่างเช่นอาคาสะเนี่ยมันยังจะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่า damage เพิ่มเท่ามาเอ่อเท่านั้นเท่านี้เห็นไหมนะอ่ะอาคาสะเพิ่มนะครับ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวอาคาสะค่อยว่ากันคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้เราเอาเรนโงคุก่อนนะครับรีวิวแบบเลเวลหนึ่งเลยนะครับผมเรนโงคุใส่มาครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ เอาบูม่าไปครับ โอเคเรนโงคุที่ผมมีไม่มี passive พิเศษอะไรเลยนะเพื่อนๆอ่ะไม่มี passive อะไรนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปรีวิวกันเลยราคาวางเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรอ ก็ก็แอบแพงอยู่นะ หนึ่งพันสองร้อย เอ้ยไม่แพงดิถ้าเปรียบเทียบกับราคาทั่วไปนะมันก็พอๆกับโบลี่นะครับผมโบลี่ หรือเอ่ออาริมะนะครับผมอ่ะรอดูว่ามันจะโหดแค่ไหนอันนี้ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะ อ่ะไปครับดาวนาเมกอ่ะ อ่ะเฟนโอลี่ครับขออนุญาตลงแค่คนเดียวนะครับผม
ผมจะปกป้องเนสโกะจังเอง
เอาละครับผมแต่เข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยกด yes ไปเลยนะครับผมอ่ะการรีวิวครั้งนี้อาจจะมีการเรียวๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ลองเล่นมาก่อนเลยเป็น first impression นะครับผมหรือความประทับใจแรกในการเล่นเรนโงคุเลยนะครับผม นะครับสำหรับตัวละครนี้ครับวางเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน จ่องย้อยอาจิบนะครับโจมตีเป็น circle นะครับวงกลมถือว่าไม่ได้แคบไม่ได้กว้างจนเกินไปครับวางมาครับอ่ะ สำหรับ speed ที่ทำได้ครับอยู่ที่ห้าวินะครับผมถ้าต่ำกว่าห้าวิเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอืมขอแค่มันไม่เป็นเจ็ดวิเนี่ยอันนี้โอเคแล้วนะครับเอ้าลืมเปิดเอฟเฟกต์ขออภัยเพื่อนๆอ่าอ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้นะครับ รูปแบบการโจมตีครับฟันไปครับ ยังไงวะ ดูยังไงวะ เอ้ยต้องทำอย่างเงี้ย นี่มาครับ ปาดไว้ จงไร่รำนี่อุ้ยผ่านเพลิงโคตรสามวันสามคืนของฉันได้ตายเด้อ holy shit มาครับโอ้ลืมวางบูมาโทษทีมัว มัวแต่ประทับใจอยู่นะครับ เอาผมจะฟาร์มกันไปก่อนแล้วกันช่วงแรกๆนะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อที่มากนะครับผม เอาแบบเรียวๆไปเลยมา อัพขั้นแรกของเรนโงคุครับใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาจิบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขด้วยนะครับจะได้ดูว่าถ้าเกิดเราอัพเต็มทุกขั้นเนี่ยนะครับราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอ่ะ อันนี้เราไม่นับราคาวางเนาะ นับราคาอัพทั้งหมดนะครับ ถามว่าตีติดไฟไหมติดไฟนะเออเนี่ยติดไฟอุ้ยดอกละหกมันมันดูน้อยจังวะอาจจะเป็นเพราะเลเวลหนึ่งด้วยอ่ะต้องขอย้ำว่ามันคือเลเวลหนึ่งเนาะนะครับอืมจะแบบฟันมาปุ๊บ burn ไฟดอกเลย สองหมื่น <laughs> ใช่เรื่อง มาฟาร์มเงินไปก่อนนะครับยาวๆช่วงนี้บลูมา ผมว่าเรนโงคุเนี่ยขั้นอัพมันน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดขั้นเก้าขั้นประมาณนี้นะผมเพราะว่า unit ส่วนใหญ่นะครับเอ้ยไม่ใช่ unit สิเขาเรียกอะไรนะตัวละครอ่ะตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะผมไม่ไม่เคยเห็นตัวไหนเกินสิบ สิบเอ็ดขั้นนะครับเออไม่ไม่ค่อยเห็นหลักสิบนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณแปดหลักเก้าเนี่ยแหละครับผม อ่ะฟันไปครับสวยครับเฮ้ย อย่างจี้ใช้ได้นี่นะครับแต่จะโหดไม่โหดเนี่ยอีกเรื่องนึงนะนะครับโดยส่วนตัวที่ผมพูดได้ตอนนี้เนี่ยคือความสวยเนี่ยผมผมชอบมากเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าโหดไม่โหดอีกเรื่องนึงนะเออก็ต้องว่าตามเนื้องานนะครับผมโหดก็บอกว่าโหดนะครับกากก็บอกว่ากากนะครับ <laughs> เราไม่มีอวยตัวละครนะเออแต่ความสวยเนี่ยเอออวยนิดนึงนะมันก็สวยจริงอ่ะเนาะเออ นะครับ ผมจะฟาร์มบูมาไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ จริงๆอัพหน่อยก็ดีนะอ่ะอัพขั้นหนึ่งครับมันเจ็ดย้อยนะครับ ปึ๊บครับอุ้ยอัพขั้นที่สองนะครับผมดูเหมือนว่ารูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะ กดเครื่องคิดเลขไปก่อนเลย สองพันห้าร้อย นะมาดูรูปแบบการโจมตีที่เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเพื่อนๆ สองพันห้าร้อย ครับอ่าเฮ้ยเป็น เอ อี เอ่อทรงกรวยนะครับผมทรงกรวยนะครับผมหรือทรงโคลนอ่ะแล้วแต่จะเรียกนะครับผม ป๊าบเอ้ยเดี๋ยวมันมันต่างจากเดิมเหรอวะ มันเป็นการโจมตีแบบไหนวะ ไหนวะ ป๊าบเอ้ย มันเอ้ยมันเป็นท่านั้นอะท่าเดี๋ยวนะท่าที่ตอนสู้กับอาคาสะท่าที่ตอนมันม้วนตัวมันชื่อท่าอะไรวะถ้าเกิดใครรู้นะผมคอมเมนต์บอกผมไว้แล้วกันท่านี้ชื่อว่าอะไรนะครับเออจริงๆผมเป็นแฟนเรนโงคุนะแต่แบบจำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อท่าไม่ได้ เน้นดูเนี่ยเน้นดูไม่เน้นจำครับเออก็เลยจำชื่อท่าไม่ได้ครับแต่ดูนะดูดูตลอดเลยนะเออ Demon Slayer ดูตลอดครับอืมเน้นดูไม่เน้นจำก็เลยจำไม่ได้ครับ อ่ะอัพขั้นต่อไปครับใช้เงินอยู่ที่ สามพัน ด้วยกันอ่ะกดเครื่องคิดเลขแป๊บจะได้สรุปทีนึงทีเดียวเนาะ รอเงินแป๊บนึงนะครับ เรนโงคุร่างนี้เอาเรื่อง ถ้าเกิดเคลียร์ชุดนี้น่าจะได้ speed กับระยะผมมองว่าสมเหตุสมผลนะครับผมเออ speed ไม่ได้ดูช้าเกินไปนะเออถ้าเปรียบเทียบกับการที่มันตี burn ไฟได้นะมันก็ต้องไป เปรียบเทียบกับตัวที่ burn ไฟเหมือนกันอีกอย่างเอ่ออะไรนะทาทาระนะครับว่าตัวไหนดีกว่าอ่ะไป อัพ สามพัน ครับขั้นต่อไปใช้อยู่ที่ ห้าพัน ครับ อืม อ่ะ ห้าพัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ห้าพัน ครับ ป๊าบโอ้โหโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวผมรออัพบูมาทีเดียวแล้วกันนะครับต้องอัพบูมาด้วยนะครับถ้าเกิดเน้นอัพเรนโงคุอาจจะไปได้ช้านะครับ เดี๋ยวจะลองอ่าอัพให้ตันสุดนะครับผมแล้วก็สรุปว่าตัวหนึ่งเนี่ยใช้เงินอัพที่เท่าไหร่พร้อมกับแสดงว่า unit เนี่ยมันวางสูงสุดได้กี่ตัวนะเพื่อนๆนะครับ จริงๆถ้าเกิดวางแนวยาวเนี่ยผมว่าวางจุดเนี้ยเรนโงคุน่าจะโอเคกว่าแนวยาวตรงเลยนะครับ น่าจะแบบสร้างความเสียหายได้แบบสุดถึงที่สุดกว่านะครับ จัดปุยครับ ห้าพัน อัพขั้นตอนไปครับรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมอืม แต่ขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับอืม หกพันห้าร้อย เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ อืมอันนี้โอ้แต่ละขั้นก็ โอเคนะ มาฟันไปครับ โอ้โห แสดงว่าถ้าเกิดขั้นต่อไปนี้ต้องเปลี่ยนรูปแบบอะ รูปแบบเป็นแบบไหนวะผมนึกไม่ออกเลยวะอืมแต่มันเป็นไฟอะเออมันต้องเป็นไฟแน่นอน <laughs> เรนโงคุมันต้องเป็นไฟ เออเออแต่พูดถึงตามหลักอนิเมะไอไฟพวกนี้เพื่อนๆเป็นพวกพลังไฟพลังน้ำอ่ะมันไม่มันไม่มีอยู่จริงนะครับมันเป็นแค่พลังจินตนาการนะครับเป็น <laughs> เออนะครับมันเป็นพลังจินตนาการเฉยๆนะไฟพวกนี้น่ะจริงๆมันมันต้องไม่ไหม้นะครับมันเป็นพลังจินตนาการนะอ่ะจัดไปครับหกพันไอย้อยครับนี่รูปแบบการโจมตี what the hell รู้สึกหน้าหน้า เอ โอ อี มันกว้างขึ้นนะหน้าทรงกลวยเออทรงกรวยมันกว้างขึ้นนะครับการโจมตีเปลี่ยนไปเช่นไรนะครับดูใกล้ๆครับ เป็นอะไรวะ อ๋อม้วนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยเหมือนเหมือนท่าพุ่งของอากาศะท่าหนึ่งเลยวะใช่ปะผมจำไม่ผิดอะ ท่าพุ่งหนึ่งของอากาศะนะครับ อืมเหมือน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 นะ เมื่อกี้ผมอัพหกพันห้าร้อยใช่ไหมน่าจะใช่นะ อ่ะอันนี้ขั้นที่เท่าไหร่ขั้นที่ห้าเดี๋ยวทวนแบบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ๋ออันนี้ขั้นต่อไปขั้นที่หกถ้าเราอัพอ่ะอ่ะอัพอัพขั้นที่หกเลยแล้วกันครับปึ๊บ อ่ะขั้นต่อไปขั้นที่แปดครับใช้เงินอยู่ที่ แปดพัน ด้วยกันครับอัพได้อัพไปครับ โอเคขั้นต่อไปอีกนะครับใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แล้ว เหลือจะเชื่อกดเครื่องคิดเลขแป๊บ อ่ะตอนนี้มันมีทั้งหมดแปดขั้นอ่ะอัพไปนะครับรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไปเอ้ยกลับมาเป็น circle เหมือนเดิมครับแต่เป็นวงกลม เอ้ยโคตรเท่เอ้ยเหลือจะเชื่อไม่เหลืออะไรให้เชื่อเลยครับ โอ้ยโอ้ย อ่าซีดเลย นี่คือแบบ first impression ของผมเลยนะเพื่อนๆความประทับใจแรกเลยเนี่ย คือมันดีอ่ะแบบดีที่มีวอลแหวนลงท้ายอ่ะเพื่อนๆคือมันดีดีมากเลย สุดจัดเลยตัวเองดีอุ้ยอวยกูอวยเลย สุดยอด เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เราบวกถึงเท่าไหร่แล้วนะอ่ามันอันนี้เป็นแปดขั้นใช่ไหมอ่า น่าจะขั้นที่เก้าแล้วนะครับอ่ะอัพอีกทีนึงนะครับ เป็นเอ่อหมื่นห้านะน่าจะขั้นสุดท้ายอ่าสุดท้ายจริงๆด้วยเก้าขั้นด้วยกันเดี๋ยวสรุปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้าได้หกเจ็ด แปด เก้าทั้งหมดเก้าขั้นครับ unit หนึ่งตัวนะครับผมย้ำว่าลงแค่ตัวเดียวเนี่ยอัพ max นะครับใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้า เอ่อ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน จองย้อยนะครับห้าสิบนะครับผมเกือบเกือบ หกหมื่น เลยนะครับผมโดยประมาณเนาะสำหรับ unit ครับวางสูงสุดได้กี่ตัวครับ ลองดู อ้าวสี่ตัวเอ้ย สี่ตัวโอเคนะ วางสี่ตัวโอเคนะครับ วางสี่ตัวโอเค damage ตัวนึงเนี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ stack ตอนเริ่มต้นของเพื่อนๆด้วยนะผมแต่ของผมได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมใครที่แบบว่ามีตัวนี้แล้วนะผมก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเลเวลหนึ่งของเพื่อนๆเนี่ยอัพ max นะครับผม damage มากน้อยกว่าผมอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์หรือแชร์กันได้เปิดให้ขิงนะครับเปิดให้ขิงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเรนโงคุนะครับผมหวังสูงสุดสี่ตัวนะครับผมโคตรตึงกับเพื่อนๆชอบอวยมากเลยจบด้วยท่าไม้ตายสวยๆดิมาครับเปิดมาครับจงร่ายรำโคตรตึง
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน